วันอยู่บำรุงโพสต์เรื่องการขอลาออกจากกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจากกรณีที่มีภาพของผมขณะที่ไปร่วมติดตามผลนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาปรากฏตามสื่อต่างๆขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ให้การสนับสนุนนายชาญพวงเพชรผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ซึ่งเป็นคู่แข่งกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนั้นผมขอเรียนชี้แจงว่าตลอดระยะเวลาที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีผมในฐานะสมาชิกของพรรคเพื่อไทยผมทราบดีถึงมารยาททางการเมืองจึงไม่เคยไปร่วมรณรงค์หาเสียงให้กับพลตำรวจโทคำรณวิทย์แม้แต่วันเดียวเพราะผมไม่เคยคิดจะทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยและนับตั้งแต่วันแรกที่ผมสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยผมได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานให้กับพรรคอย่างสุดความสามารถผมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพรรคเพื่อไทยและทำหน้าที่สมาชิกพรรคที่ดีมาโดยตลอดผมขอเรียนย้ำว่าผมและครอบครัวอยู่บำรุงมีความผูกพันกันอย่างแนบแน่นและยาวนานกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทั้งสองครอบครัวเปรียบเสมือนญาติเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันมีความรักและความจริงใจให้กันมาโดยตลอดไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือยามสุขไม่ว่าในช่วงตกระกำลำบากหรือในช่วงที่กลับมามีอำนาจครอบครัวอยู่บำรุงและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ให้ความรักและให้ความเอื้อเฟื้อต่อกันมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามซึ่งเป็นไปตามจารีตประเพณีที่ดีของสังคมไทยที่คนไทยทุกคนพึงกระทำการที่ผมเดินทางไปที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ในวันดังกล่าวก็เป็นเพียงการไปร่วมให้กำลังใจในฐานะคนที่มีความรักและความผูกพันกันมาอย่างยาวนานเท่านั้นและที่สำคัญการเดินทางไปหลังจากที่มีการปิดหีบเลือกตั้งแล้วก็ไม่ได้มีส่วนทำให้ผลของคะแนนมีการเปลี่ยนแปลงไปได้แต่อย่างใดดังนั้นผมจึงขอยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวของผมไม่ได้เป็นการกระทำที่เป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านหรือเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดโดยเป็นเพียงการแสดงน้ำใจตามมารยาทที่ดีที่สังคมไทยพึงมีต่อกันซึ่งผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนที่มีสำนึกความเป็นไทยเข้าใจตรงนี้ดีและสามารถแยกแยะได้ระหว่างเรื่องการเมืองและความผูกพันฉันมิตรที่ดีต่อกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมได้รับการประสานจากเลขาธิการพรรคเพื่อให้เข้าพบหัวหน้าพรรคและทันทีที่ผมได้รับทราบถึงความไม่สบายใจของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อกรณีที่มีภาพของผมในวันดังกล่าวไปปรากฏตามสื่อต่างๆดังนั้นเพื่อสร้างความสบายใจให้กับหัวหน้าพรรคและสมาชิกพรรคทุกท่านผมจึงขอแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีดังกล่าวด้วยการลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโดยจะยื่นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการต่อท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในลำดับต่อไป
Music.